เราก็จะมาสอนการเข้าหัว Cat6A ตัว FIELD TERMPLUG กันนะครับ นี่ตัวนี้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วง Panduit Time ผมโน้ตนะครับ กิติพงศ์ครับผม Product Engineer ที่ดูแลผลิตภัณฑ์ของ Panduit นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเข้าหัว Cat6A Field Terminable Plug นะครับ หรือว่าตัว FIELD TERMPLUG นั่นเอง โอเคครับ เราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้งานกันเลยอันดับหนึ่งเลยเป็นคีมตัดสายนะครับ แล้วก็ตัดพวกแกนต่างๆ ตัดอะไรข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปอกสายนะครับ ปอกเปลือกแจ็คเก็ตของสาย Lan แล้วก็นี่เป็นที่เข้าหัว FIELD TERMPLUG Cat6A นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นของ Panduit ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้ใช้เป็นของตัวอื่นเลย เพราะว่าอาจจะทำให้หัวเสียได้แล้วก็มีปัญหาได้นะครับ ต่อมาก็เป็นคัตเตอร์ครับทั่วๆไปอุปกรณ์ช่าง แล้วก็พระเอกของเราเป็นตัวหัว FIELD TERMPLUG Cat6A นะครับ ตัวข้างในอุปกรณ์ข้างในในถุงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ เป็นส่วนท้ายกับส่วนหัวตัวผู้นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวสาย Lan นะครับ อันนี้ก็ครบแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้าหัวกันเลย มาดูกันเลยครับ โอเคครับแล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องปอกสายก่อน จะมีบอกระยะว่าเราจะต้องเซตไว้ที่เท่าไหร่ 3 หรือ 4 ประมาณนี้นะครับ ไม่อยากให้เกินกว่านี้เลย ก็บีบนะครับ แล้วก็ตัดช่วงประมาณนี้นะครับ หมุนไปสัก 3-4 รอบนะครับ หลังจากหมุนแล้วก็งอสายนี่ครับ ปิดเอาตัวเปลือกแจ็คเก็ตออกมานะครับ ข้างในตัวสาย Cat6A ของ Panduit เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชิวนะครับ ตัวชิวเราก็เอาออกเลย ตัวชิวตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งก็เอาออกเหมือนกัน จะใช้คัตเตอร์หรือใช้คีมตัดออกไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนการทำงานการเข้าหัวของเรานะครับ ก็เอาออกไปเลย แล้วก็คีบสายออกมาอย่างนี้นะครับ ตัดตัวแกนกลางของมันข้างในนะครับใช้คัตเตอร์ก็ได้แต่ว่าถ้าใครถนัดใช้คีมก็ใช้คีมนะครับ ก็แต่อาจจะต้องระวังหน่อยกันไม่ให้มันไปบาดสายนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่ม มาเข้าตัวนี้แล้ว นี่นะครับ โอเคนะครับ ตรงที่ด้าน ตูดของตัว Modular Jack เวลาเราใส่สายนะครับ มันจะมีบอกต่างๆอยู่ว่าตัว F ตัว R เนี่ยตัว F คืออะไรตัว F คือ front นะครับ ตัว R คือตัว rear นะคือด้านหลังครับ front คือด้านหน้านะครับ เวลาเราเข้าสาย เราจะต้องหันสติกเกอร์เข้าหาเรา นะครับ ก็คือหันตัวนี้เข้ามามองสายตาประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี้ยหันหน้าเข้าหาผม front ก็คือด้านหน้าช่องนี้นะครับ ติดกันเลย ติดกับตัวสติกเกอร์นะครับ ส่วนตัว R เนี่ยก็คือช่องด้านหลัง นะครับ เวลาเราใส่สายเราใส่ตามเขาไปเลย ตัวสีน้ำเงินทึบทั้งหมดเนี่ย ก็คือเส้นสีน้ำเงินคู่น้ำเงินนะครับ ส่วนตัวขาวน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นคู่ ขาวน้ำเงิน ก็ใส่ช่องด้าน ซ้ายตรงนี้ นะครับ ส่วนทึบก็ไปอยู่ ช่องถัดไป นะครับ ส่วนโค้ดประเทศไทยเราใช้โค้ด B เนาะโค้ด B เท่ากับว่าตัว B สีส้มเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง อยู่ R นะครับ อยู่ด้านหลังก็คือใส่ช่องที่2ตรงนี้ นะครับใส่ช่องที่2ส่วนสีเขียวโค้ด B จะอยู่ front ก็คือใส่ช่องด้านหน้า ตรงนี้ นะครับใส่ช่องด้านหน้าตรงนี้ที่ติดกับตัวสติกเกอร์ ครับทางนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมสอนวิธีการดู ตัวก้นของตัวเจ้าแจ็คแล้วเนี่ยทีนี้เราก็มาถึงการขั้นตอนการเข้าสาย ที่ตัวก้นมันนะครับ หลังจากที่เราปอกสายกันเรียบร้อยแล้ว เราพยายามเรียงให้มันตรงตามนี้เลยนะครับ มันจะได้เข้าง่าย เรียงให้เสร็จก่อน หรือว่าใครถนัดแบบไหนก็ตามนั้นได้เลยครับ ส่วนผมถนัดแบบเรียงกันมากกว่านะครับ ก็จะเข้าไปก่อน หรือว่าเราจะ ตัดด้านหนึ่งให้มันสั้นก่อนก็ได้เพื่อที่จะการ เข้าให้มันง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าสายกันนะครับ ก็ตามที่สอนไปก่อนอันนี้เลยนะครับ ตัว ด้านหลังจะเป็นสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่สีส้มเข้าไปก่อน อันนี้จริงๆมันใส่พร้อมกันได้เลย ถ้าเป็นตัวสายที่มันเล็กกว่านี้นะครับ พอดีสายอะแดปเตอร์ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่ อาจจะใส่ลำบากนิดนึง ผมก็เลยต้องเข้าทีละเส้น นะครับ ผมจะไม่ขี้สายออกนะครับ เพราะว่า เวลาเข้าหัวแล้วขี้สายออกเนี่ยperformance มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผล test ค่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าพี่ๆท่านใดสามารถใส่พร้อมกันได้เลยก็ทำได้นะครับอันนี้ผม เอาให้ดูกันชัดๆนิดนึงก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่พร้อมกันทั้ง4เส้นหรือว่าทีละ2เส้นนะครับ ตัวนี้สีเขียวโอเคหลังจากนั้นนะครับอยากให้ดันเข้ามาสุดเลยเพราะตัวนี้ มันจะมีตัวล็อกสายอยู่ ตัวล็อกสายจะเป็นตัวนี้นะครับ พอดันมาสุดแล้วเนี่ย เราก็กดตัวนี้มาลง กดตัวนี้ลงนะครับ เพื่อล็อกมัน นะครับ ก็เราลองรีเช็คกันอีกทีนึงว่าเราเข้า สายมาถูกหรือเปล่านะครับ ตัวด้านหลังสีน้ำเงินนะครับตัวนี้แล้วด้านหลังที่เป็นโค้ด B นะครับอยู่ด้านหลังสีส้มตัวนี้นะครับ แล้วก็สีเขียวโค้ด B อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลด้านหน้าเข้าหาเราเนี่ยอยู่ช่องนี้ นะครับ โอเคหลังจากนั้น เรา ขี้สายแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูง่ายๆอันนี้ ก็คือเอาเล็บกดตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้ เข้ามาเลย เข้าล็อกมันเลยนี่ครับล็อกมันจะอยู่อย่างนี้มันจะมีล็อกอยู่ นะครับเอาสายเข้ามาอย่างนี้ อันนี้คือรอตัดอย่างเดียวเลย แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันครับสีขาวขาวส้มเนี่ยอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับอยู่ด้านฝั่งนี้ครับ เราก็เอาสีขาวมาอยู่ฝั่งนี้ บิดอย่างนี้เลย มันต้องไปขี้ทีละเส้นครับเสียเวลา อย่างนี้เลย พอไปด้านขี้ทีละเส้นเจ็บมือด้วยเสียเวลาด้วยนะครับ สีขาวอยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากเราเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยด้านฟอนต์ที่ชนกับด้านเราชนกับหน้าเราเนี่ย เราเข้าถูกหรือเปล่าขาวน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ขาวเขียวเขียว ฝั่งนี้ถูกไหมขาวฟ้าฟ้า ขาวส้มส้ม หลังจากที่เราดูแล้วว่าโอเค รีเช็คแล้วว่าถูก เราตัด โอเคครับหลังจากเราตัดสายฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเราต้องเอาหัวตัวผู้ฝั่งนี้เนี่ย มาประกอบกับเข้ากับตัวนี้ นะครับ ก็วิธีการดู ตัวฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเงี่ยงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับเงี่ยงของมัน นะครับเป็นตัวร่องๆตรงนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้สังเกตง่ายเลยจะเป็นเว้าๆอย่างนี้นะครับ เจ้าตัวนี้จะมีเว้าอยู่ นะครับมีเว้าอยู่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเว้า นูนๆขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เราก็เอาสองส่วนนี้มาประกบกันได้เลย โอเค ประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้น เราจะใช้ เครื่องมือ ที่ย้ำ ให้สายทองแดงเนี่ย กับตัวด้านหลังเนี่ยของมันเนี่ย ติดกัน นะครับ วิธีการสังเกตก็คือเอาเจ้าหัวฝั่งนี้นะครับ หัวฝั่งนี้เนี่ย วางนอนราบไปกับตัวนี้ นะครับ วางนอนราบไป หลังจากนั้นเราก็ดันเจ้าตัวข้างหลังเนี่ยดันขึ้นมา ดันเข้าไปให้สุดเลย เรียบร้อยครับอันนี้ เราได้หัว FIELD TERMPLUG เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คร่าวๆวิธีการเข้าหัวก็จะประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับวิธีการเข้าหัว FIELD TERMPLUG Cat6A ของ Panduit นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าในช่วง Panduit Time เราจะมาดูกันว่า2ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ